สองห้าห้าหนึ่ง
เอาละครับ
สี่ห้าหนึ่ง
ชุดยกเจ็ดนิ้วของ เราแฮนด์เมดนะครับ ติดตั้งให้กับสำหรับ revo นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ทำการ ทดสอบขับดูนี่นะครับที่ เห็นอยู่เป็นสนามบินสุวรรณภูมินะครับจอดเรียงรายนี่เป็นเครื่องบินที่ รอ รอโควิดให้หายแล้วก็ ถึงจะได้ใช้งาน นะ นะครับเดี๋ยวรอจังหวะดีๆหน่อยนึงเราก็จะได้ ตอนนี้รถมันจราจรเยอะนิดนึงนะครับ เราก็รอจังหวะหน่อยนึงแล้วก็ ทดสอบขับ นะครับ เอาละ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหกสปีด นะครับ ขับสองคนนะครับวันนี้ <laughs> นะครับ จราจรเยอะนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ รอนิดนึง นะครับ คันนี้ยางสามารถใส่ได้ถึงเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับ แต่วันนี้ใส่ที่เบอร์ สองแปดก่อนนะครับอืม นะฮะจราจรมันเยอะนิดนึงแต่รอจังหวะนิดนึงครับเอาเลย เอาละเอาหลบให้แล้วไป หลบเลย เอาเอาละครับ นะครับ นะฮะดูที่ไมค์ เข็มไมค์จะไปที่ ร้อยยี่ร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอจังหวะอีกนิดนึง อืม อ่าเป็นชุดยกที่สมบูรณ์แบบ เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ รีโวนะครับ อ่า พวงมาลัยจะนิ่งสนิทนะครับ อืม อารมณ์การขับนี้เบาสบายนะครับผม ขับ นุ่มนวลนะครับ แท็กซี่ ให้แท็กซี่ ไปก่อนนะเราก็จี้ตูดเข้าไป อ่านะครับ จี้ตูดเข้าไป เอาละครับ
หลบให้หน่อย จี้ตัวไป
อืมหลบแล้ว โอเคขอบคุณครับ อ่า โอเค นะครับก็ ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะครับ อ่ะเปลี่ยนเกียร์ให้หน่อย โอเค ลงเกียร์ห้าแล้วครับ รอบเครื่องอยู่ที่ สองพัน รอบ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค เป็นรถที่ขับสนุกนะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับผม นะครับ ไปที่ร้อย ร้อยสามสิบแล้วครับ นะครับ นี่เลย ร้อยนิ่งมากนะครับ โอเค ขอบคุณครับ